อ่ะไป
ครับผม
อ่าสุขภาพเป็นไงบ้างคะตอนนี้เอออัปเดตหน่อย
ยุบไปเยอะแล้ว
ต่อมน้ำลายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ยุบ ยุบยุบพองพอง
เอา
<laughs> ยุบหนอพองหนอครับความจริงก็ยังไม่ได้หายขาดครับผมใครว่าเรียกว่าหายชั่วคราวก็แล้วกันครับคือ
เออ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็ไปตรวจมาอีกตรวจละเอียดแล้วครับตอนนี้ก็ผลวินิจฉัยก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบนี่แหละก็คือเกิดจากการที่มีหินปูนไปอุดอยู่ในต่อมน้ำลายน้ำลายก็เลยออกไม่ได้ก็เลยพองขึ้นมาวิธีที่ผมรักษาชั่วคราวก็คือผมก็จะไปแทงเข็มดูดน้ำลายออก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวิธีที่จะรักษาให้ให้หายขาดจริงๆก็คือต้องอาจจะต้องผ่าเอาออกแต่ว่าตอนนี้ผมติดทำงานเยอะมากครับติดถ่ายซีรีส์ด้วยโปรโมทอันนี้ด้วยแล้ว
อืม
ถ่ายรายการอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้มีจังหวะเพราะมันต้องพักประมาณเกือบเกือบเดือน
อ่า
ครับก็เลยเดี๋ยวรอก่อน
ตก ตกใจไหมพอแบบพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดใครไปดูฟุตเก่าๆอ่ะตั้งแต่ต้นปีอ่ะมีเห็นเห็นบ้างแล้วมาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็มี ค่ะ
จริงผมเป็นตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอ่ะก็ก็มีคนมาพิมพ์ หานะ
ใช่ใช่ใช่
หลายคนเป็นเหมือนกันลักษณะนี้แหละครับก็คือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบล่าสุดก็คือนิกกี้
อ่า
ส่งรูปมาอย่างนี้ของจะจะหายแล้วเหมือนกัน
โอ้บวม อ่า
เออ
แต่บางคนก็หายขาดบางคนก็ไม่หายขาดอย่างของผมอ่ะรู้สึกว่า จะไม่หายขาดก็ต้องไปผ่าออกแต่ตอนเนี้ยเออยุบมาได้ สามวีคแล้วก็หวังว่ามันจะยุบยาวๆ
มันมันเป็นการอาการอยู่ๆก็เป็นหรือว่า มีเหตุ
ใช่ไม่มีคือหมอบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้
อ่า
เหมือนกับมีหินปูเล็กๆเองครับไปอุดอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีแก้ก็คือผ่าออกซึ่งผ่าออกก็ไม่เป็นไรเพราะคนเรามีต่อมน้ำลายเยอะ
อ๋อ อ่า
อ๋อ
มันไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าการทำงานอะไรเลยก็จะเห็นแต่มันก็ดูแล้วมันก็เห็นแล้วก็รำคาญลูกตาเราเองอ่ะมันก็ดูไม่ไม่
ก่อนจะก่อนจะตัดสินใจไปหาแบบจริงจังพี่บอยเราต้องไป follow up แบบสัปดาห์ทุกเดือน
ความจริงตอนนี้ผม follow up เรื่อยๆครับล่าสุดผมก็ไปตรวจละเอียดเลยเพราะว่าเอาพูดตรงๆสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือกลัวว่ามันจะเป็นเนื้อไม่ดี
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหมเราก็ไปตรวจไอ้ตรงนี้แหละ
เออ
ว่าโอเคยืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเนื้อไม่ดีก็โอเคแล้วก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเรื่องนั้นก็โอเค
อืม แต่ว่าตอน
ละเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปตรวจมาได้ สี่ห้าวันเองครับ
คือมันมันมีความเสี่ยงแต่เราถึงไปกังวลคิดว่าเป็นเนื้อไม่ดีพี่บอย
อ๋อก็พอมันมาอยู่ตรงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อไงมันเป็น
เออ
น้ำก็คือน้ำลายน้ำลายเออน้ำลายใช่
เป็นถุงเป็นถุงน้ำอ่ะ อืม ก็หายแล้ว
ครับประมาณนั้นหายแล้วหายแล้ว
หล่อเหมือนเดิม
ตายแล้ว
เนาะ
หายเกลี้ยง
เกลี้ยงเลยนั่นอ่ะพี่บอยตอนนี้มาเล่นโอ้
เออ
ก็คือคราวที่แล้วทำบุญสี่สิบเก้าวันรอบนี้ก็ทำบุญเก้าสิบเก้าวัน วันเสาร์นี้ครับ
อ๋อ มีมีจะทำอะไรพิเศษไหมพี่บอย
อ๋อก็ไปทำไปถวายเพลแล้วก็ถวายสังฆทานที่วัด ก็ไปกับในครอบครัวแล้วก็คนสนิท
แม่มาเข้าฝัน
ไม่เข้าแล้วก็เข้าจากวันนั้นที่เห็นชัดๆแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มา
อ่า
ครับผมก็รอให้มาอยู่เรื่อยๆรอให้มาเรื่อยๆคิดถึงเรื่อยๆ
เอาไม่ได้
แต่ว่าบอยไม่ได้ใส่บาตรใส่บาตรครบไปแล้วใช่ไหม
อ๋อใส่บาตรยังไม่ครบก็คือใส่บาตรทุกเช้าก็ยังมีอยู่ครับใส่เพื่อให้ครบเก้าสิบเก้าวันเหมือนกันตอนแรกตอนแรกเลยอ่ะที่ความตั้งใจแรกอ่ะ จะใส่ให้ครบสี่สิบเก้าวันแต่พอสิ่งที่ทำทุกวันตอนนี้คือใส่บาตรแล้วก็ทำอาหารหนึ่งมื้อครับ
อ่า
อ่ะ
ให้แม่กับป๊า ทุกวัน
ที่เอาขึ้นไปให้บนห้อง
ใช่ ให้ที่หน้ารูปอะครับ ก็ตอนแรกอ่ะที่เรียกว่าอะไรครับเป็นความตามความเชื่อเนี่ยเขาให้ทำสี่สิบเก้าวันแต่พอเราทำครบสี่สิบเก้าแล้วผมก็คิดว่าเออไหนๆแล้วก็ทำให้มันครบเก้าสิบเก้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำต่อ อ่า
ก็ทำต่อมาถึงเก้าสิบเก้าเดี๋ยวพอครบเก้าสิบเก้าเดี๋ยวคงคุยกับที่บ้านโอเคอาจจะไม่ได้ทำทุกวันและอาจจะเป็นอาทิตย์ละวันอะไรอย่างนี้ว่ากันไปครับ
บอยรู้สึกไงว่าถ้าแม่มองมาแม่ก็จะเหมือนยิ้มอยู่บนฟ้าเพราะว่าลูกก็ดูแลตัวเองได้วันใหม่ก็อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ก็ความจริงแล้วผมผมก็เชื่อลึกๆว่า วันที่แม่เดินทางอ่ะเขาก็คงรู้แล้วแหละว่า ความจริงพวกผมมาก็สามารถที่จะ ดูแล ด้วยกันเองได้ในระดับนึงไอ้ความเป็นห่วงเป็นเขาคงมีแต่ว่า ความจริงมันก็มีสิ่งที่เราพูดคุยกับแม่เยอะมากตลอดปีสองปีที่ผ่านมาเพราะว่าในสถานการณ์ที่คนเป็นเป็นโรคแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้ใช่ไหมมันก็มีการพูดกันบ้างครับในในจุดที่ว่าแบบเออเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วว่าเพราะว่าเขาก็เห็นเราสามารถทำงานทำการ ดูแลตัวเองได้ ก็ก็ผมผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ สบายดี ก็คิดทุกครั้งครับเวลาที่ไปคุยกับแม่หรืออะไรเงี้ย สิ่งที่พูดอยู่ตลอดอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้เขาสบายดีสุขกายสบายใจ แค่นั้นเลยสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะพี่บอย
คุณพี่บอย
ถ่ายรูปหน่อยนะคะท่านขาสอสอหนึ่งสอง โอเค
อ่ะต่อจากกล้องนี้นะคะ
yes
ขอขอแบบชัดเจนหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ภาพไหนเนี่ย